สถานการณ์ภัยแล้งในปัจจุบันกำลังส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน เนื่องจากในหลายพื้นที่เริ่มขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร ระบบชลประทาน หรือระบบประปา และระบบสาธารณูปโภคยังเข้าไม่ถึง ประกอบกับเมื่อห้วงเดือนมีนาคม หรือเข้าสู่ฤดูร้อน สภาพอากาศของประเทศไทยนั้นจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น ปริมาณน้ำต้นทุนจะเริ่มลดลง และการเกิดภาวะฝนทิ้งช่วง เป็นเหตุให้สถานการณ์ภัยแล้งขยายวงกว้างมากขึ้น ประชาชนต้องแสวงหาแหล่งน้ำในพื้นที่ห่างไกล และหากเมื่อสถานการณ์รุนแรงขึ้น จะส่งผลกระทบในด้านการเกษตรและระบบนิเวศ ที่ต้องอาศัยแหล่งน้ำในการหล่อเลี้ยงอีกด้วย และจากสถิติการเกิดปัญหาภัยแล้งซ้ำซากนั้น ทำให้เราต้องพยายามแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้ลดน้อยลง กองทัพบกและภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน กรมทรัพยากรน้ำบาดาล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และการประปาส่วนภูมิภาค มีความห่วงใยต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเรื่องดังกล่าว และถือเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนที่ต้องร่วมกันแก้ไขปัญหา จึงได้ประสานความร่วมมือกันในการบรรเทาความทุกข์ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ด้วยการระดมศักยภาพและทรัพยากรของแต่ละหน่วยงาน เข้าให้การช่วยเหลือโดยพร้อมเพรียงกัน ภายใต้โครงการราษฎร์ รัฐ ร่วมใจช่วยภัยแล้ง ซึ่งได้เริ่มโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาถึงปัจจุบัน สำหรับรูปแบบแนวทางการช่วยเหลือนั้น จะดำเนินการในหมู่บ้านที่ประสบปัญหาภัยแล้ง และส่วนราชการที่ยังขาดแคลนกำลังพล เครื่องมืออุปกรณ์ในการให้ความช่วยเหลือ โดยในส่วนของกองทัพบก จะจัดกำลังพล ยานพาหนะ ทรัพยากร เครื่องมือ และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภค ให้กับประชาชนบริเวณที่เป็นศูนย์รวมของหมู่บ้าน เช่น วัด โรงเรียน สถานีอนามัย และสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา รวมทั้งแจกจ่ายฟางแห้ง สำหรับเป็นอาหารสัตว์ในพื้นที่ประสบภัยแล้งด้วย กลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิง สนับสนุนถังบรรจุน้ำเพื่อการแจกจ่ายให้กับประชาชน ใช้ในการกักเก็บน้ำอุปโภคบริโภค รวมถึงค่าใช้สอยในการดำเนินการ และการประชาสัมพันธ์โครงการ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล สนับสนุนซ่อมบำรุงและปรับปรุงบ่อน้ำบาดาล ให้เป็นจุดจ่ายน้ำถาวรให้กับหน่วยงานในพื้นที่ของกองทัพบก ซึ่งจะครอบคลุมหมู่บ้านเป้าหมาย และในพื้นที่อื่นๆตามสถานการณ์ของภัยแล้ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะสนับสนุนกระแสไฟโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ในทุกจุดการจ่ายน้ำตลอดการดำเนินโครงการ สำหรับการประปาส่วนภูมิภาค จะให้การสนับสนุนน้ำประปาให้กับหน่วยงานของกองทัพบกตลอดเวลาที่ขอรับการสนับสนุน โดยการดำเนินการจะเริ่มห้วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน หรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ทั้งนี้ในส่วนของกองทัพบกยังได้จัดกำลังพลเครื่องมือสนับสนุนส่วนราชการในการปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือชุมชนพร้อมทั้งแก้ไขปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมในพื้นที่โดยน้อมนำแนวพระราชดำริในการบริหารจัดการน้ำของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการพัฒนา ซึ่งได้เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ดังนั้นการดำเนินโครงการราษฎร์ รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งในปีนี้นั้น พวกเราหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อนในการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และยังมีส่วนช่วยในการผลักดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาบูรณาการเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้หมดสิ้นอย่างยั่งยืนตลอดไป
โครงการราษฎร์ รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งของกองทัพบก เป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ เป็นโครงการที่เรามาร่วมกันช่วยเหลือประชาชน ช่วยเหลือภัยแล้งในยามวิกฤต ทางปตท.และบริษัทในกลุ่ม เราก็มีความยินดีอย่างมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมนะฮะในเครือข่ายที่กองทัพบกเชิญชวนนะฮะมาร่วมกันช่วยประชาชนช่วยเหลือภัยแล้งเนี่ยนะครับ ซึ่งทางปตท.และในเครือข่ายเนี่ยก็ได้ร่วมกันช่วยวิกฤตช่วยภัยแล้งมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมานะครับ ทางปตท.และกลุ่มนะครับก็ให้คำมั่นนะครับว่าเราจะร่วมมือกับกองทัพบกและเครือข่ายนะครับในการช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือภัยแล้งต่อๆไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ
ภายใต้นโยบายของรัฐบาลและการขับเคลื่อนของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของภัยแล้งที่อยู่ในพื้นที่นอกเขตชลประทานจึงมอบหมายให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเร่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำบาดาลไม่ว่าจะเป็นน้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคบริโภคและน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ประเทศไทยของเรากำลังก้าวสู่สภาวะเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบทบาทหน้าที่หลักของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลคือการสำรวจและผลิตน้ำต้นทุนที่มีคุณภาพและปริมาณที่เพียงพอเพื่อตอบสนองความต้องการและบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศสำหรับโครงการราษฎร์ รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด ที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้เข้าร่วมเป็นภาคีเครือข่ายกับกองทัพบกการประปาส่วนภูมิภาคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเพื่อระดมสรรพกำลังบุคลากรแหล่งน้ำสะอาดรถบรรทุกน้ำพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงเครื่องจักรอุปกรณ์ที่จำเป็นในการช่วยเหลือประชาชนโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลพร้อมให้การสนับสนุนจุดจ่ายน้ำบาดาลที่กระจายอยู่ทั่วประเทศจำนวน สองร้อยสามสิบเจ็ด แห่งเพื่อให้กองทัพบกนำกำลังพลและรถบรรทุกน้ำเข้าไปรับน้ำจากจุดจ่ายน้ำบาดาลเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งตลอดระยะเวลาของโครงการในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะคลี่คลาย
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ พี เอ ร่วมดำเนินโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่ง พี เอ ได้สนับสนุนการยกเว้นค่ากระแสไฟฟ้า ณ จุดจ่ายน้ำถาวร จุดจ่ายน้ำชั่วคราว และค่าธรรมเนียมต่างๆ เกี่ยวกับการขอใช้ไฟฟ้าที่เข้าหลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติของ พี เอ รวมทั้งสนับสนุนด้านบุคลากร ยานพาหนะบรรทุกน้ำ ถังบรรจุน้ำ และน้ำดื่ม เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ที่มีความเดือดร้อน ที่ผ่านมา พี เอ ให้การช่วยเหลือจำนวนจุดจ่ายน้ำทั้งหมด หนึ่งพันสามสิบสอง จุด คิดเป็นหน่วยการใช้ไฟฟ้า หนึ่งล้านสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง หน่วย คิดเป็นเงินมูลค่ากว่า เก้า ล้านบาท สุดท้ายนี้ พี เอ มีความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้ง และ พี เอ จะยังคงมุ่งมั่นให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนร่วมกับทุกภาคส่วนต่อไป
สวัสดีครับ การประปาส่วนภูมิภาค หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย มุ่งบำบัดทุกข์บำรุงสุขผ่านการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานการให้บริการน้ำประปารองรับการอุปโภคบริโภคของประชาชน เพื่อสุขอนามัยที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน พร้อมทั้งสนับสนุนน้ำสะอาดช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องในยามที่เกิดวิกฤตและสาธารณภัย การประปาส่วนภูมิภาคได้ผนึกความร่วมมือกับกองทัพบก กรมทรัพยากรน้ำบาดาล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ดำเนินโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบสาม โดยให้บริการน้ำประปาฟรีในพื้นที่ สองร้อยสามสิบสี่ สาขาทั่วประเทศ นำไปแจกจ่ายกระจายความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบภัยแล้ง ตลอดจนประชาชนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประปาส่วนภูมิภาคแจกจ่ายน้ำสะอาดช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนมากถึง เจ็ดสิบสาม ล้านลิตร การประปาส่วนภูมิภาคยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะร่วมสนับสนุนโครงการที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนเช่นนี้ต่อไป ขอบคุณครับ